ขอดูเมนูหน่อยค่ะน้อง อันนี้น้องกายน้องเก้า 4:30หรือว่า5 โมงเย็นก็ออกมาขายแล้ว ข้างธนาคาร
สั่งได้เลยจ้า
TTB ธนชาติ
หมึกไข่กล้วยไม่เกิน10 นาทีจ้าสั่งได้เลยจ้า
จะมีน้องใส่หมวกสีแดงหรือเอี้ยมสีแดงเขาจะถือเมนู แล้วเราก็เลือกตามเมนูว่าเราอยากกินอะไร แล้วก็ไปจ่ายเงินเขาจะเขียนรายการที่เราสั่ง ชื่อของเรา แล้วพอเขาย่างเสร็จเขาก็จะเรียกชื่อ
พี่แชมป์จ้ะพี่แชมป์ ย่างจ้าสั่งได้เลยจ้าหมึกไข่กล้วยหนวดสั่งได้เลยจ้า สั่งได้เลยจ้า ไข่กล้วยหนวดสั่งได้เลยจ้าไม่เกิน10 นาทีจ้า ที่ไหนคะสั่งนั้นนี้ก็ได้เลยจ้า
จะมีน้องๆ พอเลือกรายการเสร็จแล้วก็จ่ายเงิน
ไข่แล้วไข่
สั่งได้เลยครับเราไม่นานนะครับ
แล้วก็รอเอา
แค่เราหาไม่เกิน10 นาทีครับสั่งได้เลยครับ
พี่ตังจ้ะพี่ตังโอปอจ้ะโอปอ พี่แชมป์จ้ะพี่แชมป์กระต่ายจ้ะกระต่าย
ได้เลยครับ
ชื่อตังตังมาตังมาเลยไหมคะ
ยังครับสั่งได้เลยครับ
ไข่ปลาไข่สั่งได้เลยจ้า หมึกไข่ปลาไข่สั่งได้เลยจ้าไม่เกิน10 นาทีจ้า ไข่กล้วยเอ็นสั่งได้เลยนะคะ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
ได้เลยนะพี่ถ้าเป็นไข่กล้วยเอ็นแค่